3 2
สวัสดีค่ะ Vinus เรือนไทยค่ะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อนัทนะคะ ปัจจุบันอายุ 28 ปีค่ะ สัดส่วนนะคะ 33 24 35 สูง159 ไม่ถึง 160 เลย จบการศึกษานะคะ จากสถาบันราชภัฏแห่งหนึ่งค่ะ สำหรับใน ตัวละครนะคะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เล่นเป็นบทคุณศรีนะคะ ซึ่งเป็น พี่สาวของคุณหลวง นิสัยก็ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบ แล้วก็จู้จี้จุกจิก และเนื่องจากว่าเป็นคนที่ ใช้ชีวิตโสด ก็คือจะค่อนข้างจะมีไฟแรงสูงนิดนึง ก็พวกบ่าวไพร่ในเรือน ท่าจะแบบว่าจะ คนนู้นคนนี้ไปทั่วอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเป็นธรรมดาของคนที่โสดนะคะ ยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีถ่ายแบบนะคะ ของนิตยสารหลายเล่ม ซึ่งก็จะมีเพนท์เฮาส์ มีดารานางแบบคิ้ว แล้วก็บีเกิล แล้วก็นอกนั้นก็จะรับงานเดินแบบทั่วๆไปนะคะ ในรูปแบบของเพนท์เฮาส์ ก็คือลักษณะของการโชว์อาบน้ำอะไรพวกนี้ก็มี อยู่ครั้งหนึ่งก็คือเคยโชว์เทียนแล้ว ร้อนมาก แต่ไปมารู้สึกว่าบางคนลูกค้าบางคนจะชอบซาดิสนะคะ ก็จะเล่นแบบแนวนี้ก็คือได้ทุกแนวอยู่แล้ว งานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับด้านบันเทิง ถามว่า ชอบไหมชอบ สามารถทำได้หมดทุกรูปแบบค่ะ ถ้าเกี่ยวกับด้านบันเทิง นิสัยส่วนตัวก็ค่อนข้างจะร่าเริงพูดเก่งนะคะ ซึ่งแตกต่างกับตอนเด็กๆซึ่งจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะคะ แต่พอโตขึ้นมาแล้วก็แบบ พูดเยอะขึ้น เริ่มมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ พูดถึงงานตั้งแต่เรียนจบมา ไม่อยากบอก ไม่รู้ว่าบอกแล้วจะเชื่อหรือเปล่านะคะ เป็นอาจารย์สอนหนังสือนะคะ ระดับปวช ปวส ตอนช่วงนั้นถามว่าบางคนมีคำถามอยู่หลายคนเลยว่าใช้คำถามนี้ ตอนสอนหนังสือ นักเรียนจีบไหม ไม่ต้องพูดถึงค่ะเยอะ <laughs> ลาออกบางคนถึงขั้นมาขอเบอร์โทรก็มี บางคนถึงขั้นที่แบบว่า เดินมาสวัสดีแล้วก็มากอดเอวก็มีอะไรประมาณนั้นนะคะ เด็กช่วงนี้ แรงมาก เพราะว่าเหมือนกับแบบเด็กเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วแบบ อีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนไม่ค่อยดุไงคะ แต่เวลาดุเวลาด่าเนี่ยก็แรงเหมือนกัน <laughs> ก็คือถ้าหากว่าเราสัมผัสกับเด็กพวกเนี้ย เด็กวัยเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะ ค่อนข้างที่จะหัวรุนแรงนิดนึง แล้วก็ต้องเข้าใจว่าการที่จะดุด่าอะไรเนี่ย จริงจังไม่ได้ก็คือแบบทีเล่นทีจริงหมาหยอกไก่อะไรประมาณนั้นก็ถึงจะเข้าใจ แต่พูดถึงเขาก็เชื่อนะคะ แล้วก็ต่อมารู้สึกว่า ชีวิตผันแปรไปเปลี่ยนแบบคนละขั้วเลยจากเป็นอาจารย์ตอนนี้ก็แบบ เปลี่ยนไปก็คือเริ่มจากการที่เราเป็นอาจารย์แล้วเราก็ออกจากอาจารย์แล้วก็ไปทำงานบริษัทพอทำงานบริษัทเนี่ยรู้สึกว่าเราเริ่มเบื่อ มีปัญหานู่นนี่นั่นก็เข้าใจว่างานทุกอย่างก็จะมีปัญหาทุกด้วยกันทุกที่นะคะแต่ทีนี้ว่า ชีวิตเรา ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเองหลังจากที่ไปทำงานบริษัทแล้วเราก็เดินทางไปสิงคโปร์ไปทำงานก็คือรับงานนางแบบ กลับมาก็ได้ถ่ายปกนิตยสารเล่มแรกก็คือของดารานางแบบ ผลงานที่ผ่านมาภูมิใจไหมภูมิใจมากแต่ว่าคือตอนนี้ อยากจะไปให้ไกล ให้ไกลให้ไกลกว่านี้มาก ก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เขาหลังที่ซัดแก้วมาห้าแก้วเนี่ยโอ้สุดยอด
โอเคไหม <laughs>